I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kik to See Channel ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่กิ๊กก็จะมา เอ่อสร้างบ้าน speed build กันเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเอ่อสร้างบ้านเอ่อ model นะคะ สไตล์ model loft เนาะ ซึ่งใครที่เคยได้ดูในไลฟ์มาก่อนนะคะ มันเป็นคลิปเก่าแล้วแหละ แล้วพี่กิ๊กก็จะมีโอกาสได้มาตัดต่อคลิปนะคะ ช่วงนี้เนี่ยพี่กิ๊กไม่ได้มีโอกาสได้มา live stream เลยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามนะ อันนี้ก็คือพี่กิ๊กเนี่ยช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะมากนะคะ แต่ว่าพี่กิ๊กเนี่ยจะพยายามทำคลิปที่ตัดต่อมาแล้วมาให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเองค่ะคลิปนี้นะคะในช่วงเปิดคลิปเนี่ยอาจจะค่อนข้างภาพไม่ชัดมากนะคะ เพราะว่าพี่กิ๊กเนี่ยดูดคลิปจากทาง stream มานะคะเอ่อช่วงแรกที่อัดคลิปไปเนี่ยแล้วพี่กิ๊กลืม <laughs> ลืมนะคะ ก็เลยแบบว่าต้องถัดถัดถัดมาอีกนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปที่ชัดกว่านี้นะคะ เพราะว่าพี่กิ๊กเนี่ยไม่สามารถที่จะทุบบ้านแล้วก็สร้างใหม่ได้นะคะมันกะไม่ถูกแหละ แต่ว่าคนที่เข้าไปดูนะคะ สามารถดูเป็นตามตัวอย่างได้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเริ่มต้นนะคะ ในส่วนของการทำชั้นสองก่อนเลยดีกว่านะคะ ชั้นสองเนี่ยจะเห็นได้ว่าพี่กิ๊กทำเฉลียงยื่นออกมาแบบนี้เนาะ ตามตัวอย่างเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นที่นอนแล้วก็มี พื้นที่ตรงนี้นะคะ เว้าแบบเฉลียงออกมาจากทางชั้นสองนะคะ แบบว่าตามตัวอย่างเนี่ยคือสวยมาก งานดีมาก ก็เลยแบบว่าเอ้ย ฉันเห็นบ้านหลังนี้เนี่ยชอบมาก ใครที่ชอบแนว loft นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้พี่กิ๊กด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเยอะๆนะคะ ว่าชอบส่วนไหนหรืออยากให้ทำแนวไหนเพิ่มเติมเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะก็พี่กิ๊กลองวางเตียงชั้นสอง เราก็เลยจะต่อเป็นทางด้านของบันไดนะคะ ที่ <laughs> จะเพิ่มเติมประมาณนี้เนาะ บันไดนะคะ การที่เราจะต่อขึ้นชั้นสองเนาะ เราก็จะต้องมีเอ่อ คานของคอนกรีตนะคะ ในการวาง <laughs> ตอนนี้ภาพเริ่มชัดแล้วนะคะ ต้องขออภัยทุกคนที่ดูด้วยนะ ช่วงแรกมันอาจจะเบลอๆนิดนึงเนาะ แบบไม่ใช่ว่าเบลอว่ารักแถบนะจ๊ะ <laughs> เป็นเบลอแบบว่า เออ ก็ดูดคลิปมาอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้คือภาพคมแบบชัดแจ่มแจ๋วกันเลยนะจ๊ะ ต่อมานะคะ ขึ้นมาบนชั้นสองนะคะ จะเห็นได้ว่าพี่กิ๊กเนี่ยวางเอ่อพวก โซนแต่งตัวไว้นะคะ อย่างเช่นตู้เสื้อผ้านะคะ มีกระจกนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง ตรงนี้เนี่ยใช้เวลานานมากนะคะ เพราะว่าเราจะใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในภาคเสริมแนว loft เนาะ ในเอ่อของคิสนะคะ แพ็กคิดในราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะ ถ้าพี่กิ๊กจำไม่ผิดนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยพี่กิ๊กซื้อมายังไม่ได้ลองสร้างเลย ก็เลยมีโอกาสได้มาสร้างให้ทุกคนได้ชมกัน จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ธีมสีเนี่ยสวยมาก มันจะเป็นสีดำ สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีลายแบบปูนเปลือยอะไรอย่างนี้ ลายอิฐอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะแบบ ค่อนข้างที่สร้างง่ายนะคะ แล้วก็สวยด้วย ส่วนหน้าต่างแบบนี้นะคะ จะเป็นอยู่ในภาคของมอชิโนค่ะ มอชิโนก็ราคาอยู่ที่ประมาณจำไม่ผิดประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ ตอนนั้นพี่กิ๊กซื้อราคาเต็มนะคะ เพราะว่าราคาเต็มมันมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะคะ แบบพอซื้อได้นะคะ พร้อมเปย์ให้กับคุณผู้ชมนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เข้ามาดูอยู่นะคะ ยังไงก็ติดตามพี่กิ๊กไปด้วยนะ ห้ามทิ้งกันไปไหนนะคะ พี่กิ๊กอาจจะลงคลิปช้าบ้างหรือว่าลงแบบ เอ่อไม่ค่อยต่อเนื่องมากนักอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ดูคลิปเก่ากันไปก่อน <laughs> อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ประมาณนี้ อ่า ตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มลูกเล่นนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณทางเดินขึ้นบันได เพราะว่าปกติทางบันไดเนี่ยเราจะมีเป็นพวกคอนกรีตดันขึ้นแบบนี้เนาะ แต่ว่าเราอยากจะเพิ่มเติมขึ้นมาสักหน่อยนึงนะคะ เราก็ดันคอนกรีตขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นระดับ ต่อมาค่ะ เราก็จะไปเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของกรอบกันบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นทางด้านของ กระจกเนาะ ตรงนี้เนี่ย เราพยายามที่จะทำให้เหมือนตัวอย่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แต่ว่าบางครั้งนะคะ มันอาจจะไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าพี่กิ๊กไม่ได้ใช้ mod เนาะ เราใช้ภาคเสริมที่มีอยู่ ซื้ออยู่นะคะ บางอันก็พี่กิ๊กอาจจะไม่มีนะ พี่กิ๊กก็ลองแบบ ดุมๆ สุ่มๆ หรือว่ามั่วอะไรอย่างนี้เอานะคะ เพื่อที่ให้มันแบบไปต่อได้ อันไหนที่มีไม่เหมือนเขาก็หาตรงอื่นมาทดแทน อันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น เออ ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาแนวแรงบันดาลใจนะคะ ในการสร้างบ้านแนวสไตล์ loft เนาะ ก็จะใช้เป็นลักษณะประมาณนี้ได้นะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะแชร์ไว้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ค่ะ เราจะมาเริ่มต่อกันที่ชั้นหนึ่งกันต่อนะคะ ชั้นหนึ่งเนี่ยพี่กิ๊กก็ค่อนข้างกังวลในเรื่องของเอ่อใช้โซฟาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะใช้เป็นแบบไหนดีนะ อันนี้ก็เลยลองวางไว้ก่อนนะคะ ก็จะอยู่ในภาค Dream House Director เนาะ ตอนนี้นะคะ บริเวณทางด้านหน้าของทีวีนะคะ พี่กิ๊กก็วางทางด้านของโต๊ะ รับประทาน ไม่ใช่สิ มันเป็นโต๊ะรับแขกด้านหน้านะคะ แล้วก็ใช้พรมปูแบบนี้เลย แนว loft นะคะ ก็ใช้ผ้าปูแบบสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ก็เหมาะกันนะคะ สามารถลองไปดัดแปลงได้ จริงๆในชีวิตจริง พี่กิ๊กก็ชอบพรมอยู่นะคะ <laughs> แต่ว่ามันต้องมีแบบทำความสะอาดเนาะในชีวิตจริงอะไรอย่างนี้ ตรงนี้นะคะเราก็จะทำเป็นทางด้านของโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งในตามตัวอย่างนะคะ ก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารด้วย เราก็เลยอ่ะ ลองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดูนะคะ ว่าจะใช้โต๊ะไหนในการวางนะ แล้วก็ตรงด้านหลังนะคะ เมื่อกี้จะต่อเติมไปทางด้านของห้องครัวกันค่ะ เราจะใช้เคาน์เตอร์ในภาค เอ่อ ตัวนี้นะมันจะเป็นภาคที่อยู่ใน base game อยู่แล้วนะคะ ส่วนพวกเตาพวก เตาปิ้งเตาอบนะคะ ก็จะอยู่ในภาค Dream House Director นะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เขามีมาเนี่ยน่ารักมากๆเลย เนี่ยค่ะ ก็จะใช้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใช้เคาน์เตอร์เก็บของตู้เก็บของด้านบนนะคะ ต่อเติมกันมา จะเห็นได้ว่าธีมสีนี้นะ จะใช้เป็นธีมสีน้ำตาล สีดำ สีครีม สีไม้อ่อนนะคะ ตัดขาวตัดดำนะคะ แบบเท่มากๆ แนว loft นี้นะ อันนี้ อันนี้พี่กิ๊กแบบ พี่กิ๊กเข้าใจว่า loft ถูกไหม <laughs> loft แต่ละคนมันก็น่าจะมีแตกต่างกันไปเนาะ แต่อันนี้ก็คือพี่กิ๊กก็มองว่าแนวนี้มันก็ดู loft เหมือนกันนะ อืม ห้องครัวนะคะ เราก็ตกแต่งกันไปค่ะ มีอุปกรณ์พวกข้าวของเครื่องใช้นะ พวก เอ่อ ที่ต้มกาแฟ แล้วก็ไมโครเวฟนะคะ เตาที่ล้างมืออะไรอย่างนี้นะคะ ถังขยะนะคะ ก็อย่าลืม ต่อมานะคะ เราก็กะอยู่นานเลยค่ะ ว่าจะใส่อะไรเพิ่มเติมนะคะ ด้านข้างต่อมาสิ่งที่เราจะขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำจะไม่มีได้อย่างไร <laughs> มันต้องมีสิ เราต้องเพิ่มห้องน้ำด้วยนะคะ ทางส่วนของห้องน้ำนะคะ จะเห็นได้ว่าพี่กิ๊กเนี่ยเพิ่มเติมเป็นทางด้านของ shower เนาะ แต่ว่า shower เนี่ยมันวางโดดๆมันก็ยังไงยังไงอยู่นะคะ พี่กิ๊กก็เลยใช้คอนกรีตในการประกบข้างทั้งสองอย่างนั่นเอง แล้วก็มีที่แปรงสีฟันนะคะ ที่ล้างมือล้างหน้านะคะ แล้วก็กระจกผ้าขนหนู โชคดีมากๆที่ผ้าขนหนูมีสีน้ำตาลด้วยนะคะ แมทเข้าชุดเลยทีเดียว เราก็วางพวกอุปกรณ์ต่างๆที่คิดว่าน่าจะมีอยู่ในภาคนี้นะคะ หมายถึงในห้องน้ำเนาะ ก็วางไว้นะคะ สำหรับในตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มสร้างกันไปจนถึงประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ พี่กิ๊กก็เริ่มจะเก็บงานแล้วนะ เราจะเริ่มเก็บงานนะคะ ชั้นบนชั้นแรกนะคะ เราใช้เป็นพื้นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มันจะเป็นแบบน้ำตาลแบบดุๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติดูแบบเท่อะไรอย่างนี้เนาะ แบบบ้านหลังนี้คนที่ชอบแนวแบบเท่ๆคูลๆนะคะ น่าจะชอบมากนะคะ โดยส่วนตัวพี่กิ๊กเนี่ยรู้สึกว้าวมากๆ เพราะว่ามัน มันโอเคเลย <laughs> มันโอเคเลยดูสิ ม่านเราใช้เป็นม่านโปร่งแสงนะคะ แต่ว่าใช้สีแบบทึบนิดหน่อยนะคะ เป็นสีแบบเทาๆดำๆอะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มเก็บงานไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้พี่กิ๊กก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ที่แบบดูแล้วยังไม่ค่อยโอเคนะคะ พี่กิ๊กก็เลยเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันอีกทีใน อี พี ต่อไปในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over.